โอ้เพื่อนๆแย่แล้วสายไฟของเราเกิดขาดเกิดโหว่เกิดแหว่งแบบนี้ ถ้าเราไม่มีเทปพันสายไฟเราจะแก้ปัญหายังไง สวัสดีค่ะ พบกับช่องยายแมวพาทำอีกแล้วนะคะ กับสาระและเคล็ดลับความรู้เล็กๆน้อยๆจากทางช่องค่ะ ใช่แล้วค่ะเพื่อนๆ ถ้าเราเจอปัญหาแบบนี้แล้วไม่มีเทปพันสายไฟ เราจะแก้ปัญหายังไงยายแมวมีทางออกให้กับเพื่อนๆนะคะเดี๋ยวเราไปดูไปทำกันค่ะ ถ้าเกิดลักษณะแบบนี้นะคะ ไม่ว่าจะเกิดจากสาเหตุอะไรนะคะ ที่ทำให้สายไฟเราเป็นลักษณะนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นหนูกัดหรือของมีคมหรือสุนัขกัดนะคะ หรือเหตุการณ์ต่างๆที่เป็นแบบนี้ แล้วเราไม่มีเทปพันสายไฟนะคะ วันนี้ยายแมวมีทางออกให้กับเพื่อนๆนะคะ เราจะใช้ตัวนี้เลยค่ะเพื่อนๆปืนกาวค่ะ เราจะใช้ปืนกาวนะคะ เป็นตัวรักษาสายไฟที่ขาดที่โหว่ที่แหว่งนี้นะคะ รักษาแบบไหนเดี๋ยวเรามาทำค่ะ วิธีการก็ไม่ยากนะคะ เราก็จะใช้ปืนกาวนะคะ ยิงไปบริเวณที่รอยโหว่รอยแหว่งแบบนี้นะคะ เราก็จะเคลือบสายไฟเลยนะคะเพื่อนๆ เคลือบรอยที่ถูกกัดนะคะ แบบนี้เลยค่ะ หลังจากที่เราเคลือบเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะปล่อยให้เขาแห้งสักพักนะคะเพื่อนๆ หลังจากที่เราใช้ปืนกาวยิงจนเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วปล่อยให้แห้งก็จะออกมาลักษณะนี้นะคะ เพื่อนๆ เขาก็จะเคลือบรอยที่โหว่แหว่งที่เกิดอุบัติเหตุนี้นะคะทำให้น้ำหยดลงไปก็จะไม่โดนแล้วนะคะ หรือมืออวัยวะต่างๆของเราก็จะไม่ถูกเขาแล้วนะคะ ก็จะปลอดภัยต่อเรานะคะ นี่ก็จะเป็นอีกทางเลือกหรือทางออกให้กับเพื่อนๆนะคะ ถ้าเราไม่มีเทปพันสายไฟนะคะ เราสามารถใช้วิธีนี้เป็นอีกวิธีนะคะในการป้องกันนะคะ ไฟรั่วจากสายไฟที่ขาดนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ การซ่อมสายไฟรั่วแบบง่ายๆด้วยปืนกาวนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยหรือว่ามีคำแนะนำก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องยายแมวพาทำได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นำไปใช้ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งในทางช่องยายแมวพาทำได้นะคะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ค่ะ นี่ก็จะเป็นอีกทางเลือกให้กับเพื่อนๆนะคะ ในการรักษาสายไฟรั่วหรือว่าสายไฟโหว่สายไฟแหว่งแบบง่ายๆค่ะ